สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nuweerapong Channel นะครับ วันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ เอ๊ะข้างหลังนี่อะไรนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ สำหรับการแคมปิ้งนะฮะในรอบ ปีหกสอง หกสาม แล้วก็ หกสี่นะครับ จะไปแคมปิ้งที่ไหนนะครับ ดูอุปกรณ์ซะก่อน <laughs> เต็นท์นะครับ ที่ลงที่นอน นะหม้อตรงหม้อต้มนะครับ โต๊ะ นะฮะ tarp นะครับ โอ้โห อุปกรณ์ ทำครัว ครบครันนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ทุกท่านได้ชมบ้างนะครับ จะรีวิวเห็นบรรยากาศนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปนอนอุทยานแห่งชาตินะครับ แต่ไป สวน พี่ชายนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับที่พักนี่เองนะครับ วันนี้ สี่โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าช่วงเย็นๆ อากาศจะเย็นขนาดไหน อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมใครที่เข้ามาชม กดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทาง Nuweerapong Channel ครับ ออกเดินทางกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ มุ่งตรงสู่ จุดตั้งแคมป์ใหม่ของเราวันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะ มีอะไรดีๆ อะไรให้ติดตามบ้างนะครับ ติดตามได้นะครับใน คลิปคลิปนี้ครับ ใกล้ถึงที่หมายเข้าไปทุกทีครับท่านผู้ชมครับ อีกนิดเดียวนะครับ เราจะถึง จุดตั้งแคมป์แล้วนะครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มีอะไรกินบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ท่านเห็นกันนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ไม่เกินห้ากิโลจะถึงจุดตั้งแคมป์แล้วครับ ไปตามทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้ห้าโมงสามสิบแปดนาทีครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์ไปกางเต็นท์นะครับ แล้วทำอาหารเย็นกินกันนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ลุ้นไปกับผมนะครับ แคมป์ครั้งแรกนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เป้าหมายของเราครับ อ่า เดี๋ยวให้ผบ.ไปเปิดประตูกันนะครับ ก็เป็น บ้านสวนเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ของพี่ชาย ของคนนี้แหละครับ <laughs> พี่ชายผบผมเองนะครับ เอาละครับเปิดประตูมาแล้วครับพี่น้องครับ ว้าว welcome ไปแล้ว นี่ครับมีอะไรบ้างที่นี่นะครับโอ้ welcome welcome ครับ โอ้โหครับชิลไหมครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นไงครับ อ่ะเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูทำเลกันนะครับว่าเราจะตั้งแคมป์ตรงไหนดีนะครับ อ่ะ จอดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จอดตรงนี้ดีไหมเนาะ นะฮะตรงนี้ก็ work ดีนะครับ อ่ะมาแล้วครับตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับก็มาถึง จุดตั้งแคมป์เรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกเป็นบ้านสวนของ พี่ชายผบนะครับ <laughs> ก็ผบเองก็ยังไม่กล้าที่จะไป ตั้งคงตั้งแคมป์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเพราะยังกลัวโควิดอยู่นะครับ ก็เลย มา แถวใกล้ๆบ้านแล้วกันนะครับพี่ชายเลยแนะนำว่านี่เลยมาบ้านสวนเลยนะครับอ่ะ ก็เลย มาบ้านสวนเลยนะครับ เนาะ บ้านสวนก็มี พืชผักต่างๆนะครับ ปลูกอะไรไว้เยอะเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะฮะ อ่านะฮะก็มี มะม่วงนะครับ นี่ฮะบ้านสวนของพี่ชายผบนะครับ ก็มีสระครับ นะแล้วก็มี มีบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็มี อ่าห้องพักนะครับเขาบอกว่าจะทำให้ญาติญาติเวลาแบบญาติมาเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับก็ทำไว้ ห้องพักนะครับ แล้วก็มีสระน้ำเห็นไหมครับ ท่านอาจจะได้ยินอะไรนะครับ <laughs> มีเป็ดครับมีเป็ด อ่า วันนี้ผบรับหน้าที่ เลี้ยงเป็ดนะครับ นะก็แต่งแบบบ้านสวนครับชิวๆครับ นี่ครับ พี่ชายเลี้ยงเป็ดนะครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวข้าวให้กินนะครับ หวังว่าคืนนี้เสียงคงจะไม่รบกวนนะครับ สนุกแล้ววันนี้ อ่ะนะครับก็พอให้เห็นบรรยากาศแล้วกันนะครับสำหรับ คืนนี้สำหรับการแคมปิ้งอ่าที่บ้านสวนพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว ให้ดูเรื่องการกางเต็นท์หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ได้เต็นท์มาใหม่จาก Quechua นะครับผมอะไรนะยี่ห้ออะไรจำไม่ได้นะครับของ Quechua นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะซื้อมายังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวมารีวิวเรื่องของอ่าเต็นท์ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ดูบรรยากาศอื่นด้วยนะครับติดตามกันนะครับ นี่คือมื้อเย็นวันนี้นะครับ หลังจากที่ เรา กางเต็นท์เรียบร้อยอย่างทุลักทุเลพอสมควร <laughs> ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับตอนนี้เวลา ทุ่มยี่สิบนาทีนะครับก็ได้เวลาเย็นวันนี้ท่านผบ.เตรียมหมูจุ่มฮะ อันนี้เป็นแก๊สเตาแก๊สเพิ่งซื้อใหม่นะครับเพิ่งถอยมาเย็นนี้เลยนะครับ ของยิ่งเลยฮะ ซาจิโอนี่ฮะ ช่วงนี้จัดโปรนะครับไปดูได้ที่ไทยวัสดุ หกร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับจัดมาเรียบร้อยครับ เพื่องานนี้ <laughs> คุ้มนะฮะเพราะว่าได้ทั้ง หม้อนะได้เตาแล้วก็ได้ที่คีบนะฮะแล้วก็ กรรไกรอเนกประสงค์มาด้วยนะครับแถมอยู่ด้วยกันเลยนะครับ อ่ะเย็นนี้นะครับ หมูจุ่มครับ มาครับท่านผู้ชมครับมาทาน หมูจุ่มด้วยกันจ้า เตาแก๊สใหม่นะครับ ได้ผลเกินคาดครับท่านผู้ชมครับดูดีเดือดปุ๊ดๆเลยครับ เมนูทุกแคมป์ต้องมีครับ <laughs> กินหมูกระทะกันบนดอยนะครับ อุปกรณ์ใหม่ครับเก้าอี้ Quechua นะครับอันนี้ สามร้อยบาทนะครับที่ดีแคทลอนนะครับส่วนตัวนี้ มีที่พักแขนนะครับมีที่ใส่แก้วน้ำด้วย อันนี้เพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะครับเป็นสี่ร้อยนะครับ ส่วนเต็นท์ นะฮะ ที่เห็นรีวิวไปนะครับอันนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สามคนหลวมๆเลยครับเมื่อสักครู่ไฟชีต ถูกๆครับ <laughs> แบบบางๆสองร้อยกว่าบาทนะครับก็โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้มืดละไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่ะเชิญมาทานด้วยกันครับ
นี่สุกแล้วเนาะ ไม่พี่แกเอาไปอันนี้โเอาเบียร์ใส่เนี่ยแก้วให้หน่อยแล้วเอาน้ำแข็งใส่หรือยัง เอาน้ำแข็งใส่แล้วใส่ซ้อน เออน้ำส้มสแป๊ดอะมันอยู่ ในตู้เย็นไอ้อะมีอ่ะ มีแก้วเลยนี่ แก้วต้องเอาไปนั่งกัน แก้วนั่งก็ได้เอาไปนั่งอย่างนี้ก็ นี่น้ำจิ้มในซ่าหมดเนี่ย เอาไปหมดนะ คือบอก
ซื้อมาวันนั้นเลยกัน จริงๆอ่ะหนูบอกเขาซื้อ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ <laughs> พันท้ายนรสิงห์นะครับ มาครับ เตาแก๊สใหม่นะครับ ซื้อจากไทยวัสดุนะครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับ ลดแล้วเหลือ หกร้อย เก้าสิบสี่บาท คุ้มค่าครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ แล้วแถมหม้อ แถม กรรไกรอเนกประสงค์นะครับทั้งตัดทั้ง ตัดกระดงกระดูกได้หมดเลยนะครับ เปิดขวดก็ได้นะครับ แล้วก็ที่คีบด้วย แถมมาในเซ็ตนะครับในกล่องเลยนะครับ ก็ไปดูได้นะครับที่ดีดีที่ไทยวัสดุนะครับ ไปเช้าไปดูที่สาขาสารภีนะครับก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับต้องโทรศัพท์ไปสอบถามก่อน search ดูใน Google ก็ได้นะครับไทยวัสดุนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาดู ให้กำลังใจทีมงาน Nuweerapong Channel นะครับหลากหลาย การรีวิวนะฮะทั้งเรื่องของรถยนต์นะครับ เข้าปงเข้าป่านะครับสวนลำไยนะฮะ ภารกิจต่างๆของผมนะครับไปดูได้ แล้ววันนี้ พาผบ.มาออกแคมป์ครั้งแรกนะครับในรอบหลายปีนะครับ เมนู ตั้งแคมป์ง่ายๆครับ หมูจุ่ม ชาบูครับ วันนี้ไม่ค่อยเย็นนะครับดูแล้วนะครับ ประมาณน่าจะ แปดสิบเก้าองศานะครับ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลองมาดูอุณหภูมิอีกทีหนึ่งนะครับ จะ สักเท่าไหร่นะครับ อืมหมูนุ่มมากครับ หลอดไฟนะครับอันนี้ก็ซื้อมาจาก เป่าเปานะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ชาร์จมานะครับ ก็ สว่างนะครับอยู่สองคนสบายเลยครับ นี่ไฟฉายก็มาจาก ดิคอลลันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะนะ ก็เห็นใกล้ๆครับ แต่ถ้าไกลๆไม่เห็นนะ <laughs> มืด ก็โอเคอะสามร้อยสามสิบบาทนะครับคุ้มอยู่ ก็มีหลายราคานะครับไฟฉายติดหน้าผาก ไปดูได้นะครับดีคัตลอนนะครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับ เช้าแล้วครับ วันใหม่ ว้าว เดี๋ยวไปดู อากาศกันสักหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ประทับใจมากครับสำหรับ เต็นท์ใหม่ตัวนี้นะครับ Fresh and Black นะครับ มืดตึ๊บเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูน้ำค้างครับ <laughs> ต้องเปลี่ยน ฟลายชีทใหม่นะครับ ไม่กันน้ำค้างครับตัวนี้ของถูกนะฮะ เอาละ ยามเช้า ที่บ้านสวน อากาศ เย็นสบายครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็พอเห็นแสงยามเช้า มาแล้วนะครับ บรรยากาศ ดีมากๆครับ ไปดูจุดกางเต็นท์ทั้งหน่อยนะครับ เมื่อวานอาจจะมาค่ำไปหน่อยไม่เห็นบรรยากาศนะครับเอาละ ผบ.กำลัง เก็บข้าวเก็บของนะครับ เมื่อคืนจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ ตรงนี้ครับ <laughs> กำลังเก็บข้าวเก็บของกันอยู่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู อุณหภูมิสักหน่อยนะครับ เช้านี้ อ่า เหมือนที่ผบ.บอกเลยนะครับ อุณหภูมิภายนอกรถตอนนี้ สิบสี่ องศาครับ โอเคเนาะนะฮะ ส่วนของ พี่ชายผบ.นะครับ อย่างที่ท่านเห็นเมื่อวานนะ ตอนที่เข้ามานะครับ ก็จะบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นยังเป็นบ้านใหญ่นะครับ อ่ะ ไปดูเรื่องของ อุปกรณ์ สำหรับมือใหม่นั่นแล้วกันนะครับ ผมมือใหม่ครับ ยอมรับเลยนะครับ ก็นี่ฮะ มีเก้าอี้ Quechua สองตัวนะครับ แล้วก็เต็นท์ รุ่นนี้ work มากครับ รุ่นอะไรเอ่ยนะฮะ นี่เลยครับ นี่ Arpenaz สาม เอ็กซ์ แอล นะครับ สองพันห้าร้อย บาท สุดยอดครับ ข้างในอุ่นมากนะครับ ไม่รู้สึกว่าหนาวเลยนะฮะ เนี่ย ดีงามครับรุ่นนี้ อาจจะกางไม่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีลมครับ ก็เลยแบบไม่ได้ใส่สมอบงสมอบกอะไรเลยนะครับ กาง flysheet ก็ชิวๆสบายๆครับนี่ฮะ ง่ายๆครับ อันนี้ก็ไปเรียน การมัดเงื่อนต่างๆนะครับใน YouTube เยอะแยะเลยนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณ พี่ยูทูบเบอร์นะฮะที่ชื่อช่องว่าเลยนะ รอยไถใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาสอนทำเงื่อนผูกเงื่อน ดีมากเลยนะครับนี่ฮะก็ผูกกับ ต้นลำไยกิ่งลำไย นะก็มัดง่ายๆครับเออก็พออยู่ได้นะสำหรับ flysheet ผืนถูกๆนะครับสองร้อยกว่าบาทใน Lazada นะน้ำค้างเต็มเลย <laughs> กันไม่ได้ครับ เนาะก็ พอพอทนได้อะเนาะอันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับถอยมาเมื่อวานนะ นี่ฮะ เตาแก๊ส มีหม้อ มีกรรไกรมี ที่คีบมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นราคาที่ ถูกมากหกร้อยกว่าบาทนะครับก็ไปหาซื้อได้เนาะที่ ไทยวัสดุนะครับ มามากินอาหารเช้าก่อนครับ อันดับแรกเรา ติดแก๊สก่อนนะครับ อ่า ติดเรียบร้อยครับ วันนี้เราจะมี เมนูครับมีเนยครับ มีขนมปังนะครับ แล้วก็ มีชีสครับ เอาขนมปังแต่เอาเนยลงไปก่อนครับ กินง่ายๆครับมื้อเช้าครับ เน้น กินน้อยพลังงานเยอะ นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเอาขนมปัง ลงไปปิ้งกัน ขนมปังวันนี้ใช้ ฟาร์มเฮาส์แล้วกันนะครับ แบบไม่มีขอบ กินง่ายๆนะครับไม่ทราบว่าชื่อเมนูอะไรนะฮะ อ่ะแล้วก็ มีชีสครับเรามีชีสครับ หอมมากทีเดียว อันนี้ ชีสกับขนมปัง อยู่ด้วยกันเรียบร้อยครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ได้มาแล้วครับเมนูนี้ครับ แหม่สีสันหน้าตารับทานนะครับ อ้าวมาครับท่านผู้ชมครับเมนูเมื่อสักครู่ ผบ.ทานไปเรียบร้อยนะครับขนมปัง ปิ้งกับ ชีสนะครับแต่ตอนนี้เป็นไข่ เจียว นะครับ มีชีสด้วยนะฮะมีขนมปังมาด้วยนะโห น่ากินมากครับ เดี๋ยวจะลองมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ อ้าวมาครับ เมนูที่ทำไปเมื่อสักครู่ <laughs> นะฮะขนมปังนะครับ มีไข่เจียวครับ มีเนยครับแล้วก็ มีชีสครับ ทานคู่กับนมครับ อืมเข้ากันเข้ากัน กินง่ายๆครับเนาะ นอนแคมป์ ไม่ต้องหรูหราครับ เน้นให้พลังงานสูง แล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อครับ อืม อืม อร่อยครับ ใหญ่เต็มคำ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภารกิจ ในยามเช้านะครับอย่างที่ท่านได้เห็นไปนะครับพาชมรอบๆเต็นท์นะฮะแล้วก็ทานอาหารเช้ากันนะครับตอนนี้ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมิก็ยังเย็นๆอยู่นะครับเดี๋ยวก็คงจะ เก็บเต็นท์นะฮะตอนนี้ไฟชีต เนี่ย น้ำหมอกน้ำค้างเต็มเลยนะครับเดี๋ยวรอให้เขาแห้งก่อนแล้วค่อยเก็บนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหวังว่าคลิปนี้ น่าจะทำให้ท่านมีความสุขนะครับพาชม สวนบ้านสวนนะครับของ พี่ชายผบนะครับก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ไปพักที่อุทยานแห่งชาตินะครับก็อาจจะด้วยเรื่องคนเยอะด้วยนะครับแล้วก็สถานการณ์เรื่องโควิดด้วยก็เลยมาพักส่วนตัวกับผบสองคนนะครับ ก็ รีวิวแบบบ้านๆแล้วกันนะครับยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะฮะถ้าดูแล้วมันใช่ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนี้ Nuweerapong Channel นะครับดังนั้นวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ